สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้เรามาดูข้อมูลนะครับของหลักหน่วยล่างกันนะเพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้จับชุดนะครับสองตัว ล่างตรงนะครับ อ ของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะครับ หลักหน่วยล่างสองสูตรนะยังเดินต่อเนื่องนะครับดังนั้นก็ ยังใช้สูตรเดิมนะครับที่เปลี่ยน ในงวดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของหลักสิบล่างนะครับ หลักหน่วยแบบเจ็ดตัวนะครับทั้งสองสูตรนะยังเดินต่อนะครับ เราก็ น่าจะใช้สองสูตรนี้นะครับก็น่าจะพอแล้วนะแล้วก็ ถ้าชนน้อยตัวนะครับก็น่าจะจับชุด สองตัวล่างตรงนะครับชุดเต็มนะให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านได้นำเอาข้อมูลนะครับไปวิเคราะห์พิจารณา เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลนะสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะทุกๆสูตรแล้วก็ ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม และเลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการ บวกกันของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์นะครับจากสถิติผลการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับดังนั้นข้อมูลที่ได้นั้นจึงเป็นเพียงการคาดคะเนและก็คาดเดาเท่านั้นนะครับทุกท่านควรที่จะใช้ วิจารณญาณนะครับของท่านในการรับชมนะและก็ตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเองเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดนะครับ เรามาดูหลัก หน่วยล่างนะครับสูตรแรกนะครับก็จะเป็น สูตรหลักหน่วยล่างนะครับแบบเจ็ดตัวนะครับงวดที่แล้วสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาออกเจ็ดแปดนะครับก็เข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับแต่สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับเราก็จะเฟ้นเอาเฉพาะ ตัวเลขที่เป็นหลักหน่วยนะครับ มาคำนวณกันเลยนะครับผลรางวัลที่หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก รางวัลเลขท้ายอ่าสองตัวล่างเจ็ดแปดนะครับ เรียงหน้าครั้งที่หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง ครั้งที่สองห้าศูนย์เก้า อ่าปากกาก็ เริ่มสีจางแล้วนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ เลขท้ายครั้งที่สองสามสองเก้านะครับ อ่ะตำแหน่งบวกนะครับสูตรแรกนะ จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้งนะแล้วก็ หลักหน่วยบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบ ล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งอ่าบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับตำแหน่งบวก มีสี่ตำแหน่งนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่ ผลบวกได้ดังนี้นะครับเก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง บวกห้า ยี่สิบสองบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบแปดอ่าก็จะได้ตัวแรกเป็นเลขแปดนะครับ จากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับจากนั้นเก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองนะครับสองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่นะครับแล้วก็สี่ตัวสุดท้ายบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับหกนะครับ เราก็ได้หลักหน่วยล่างสูตรแรกนะครับแปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก อ่ะไปไม่ไหวแล้วปากกา อ่ะแปดเก้าหนึ่งนะครับสองสามสี่หกนะครับเป็น หลักหน่วยล่างสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูสูตรที่สองกันนะครับ สูตรที่สองนะครับเป็นอ่า หลักหน่วยล่างนะครับ แบบเจ็ดตัวเช่นกันนะครับนะแบบเจ็ดตัวเช่นกันนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรนั้นจะใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับสามครั้งนะแล้วก็หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งแล้วก็อ่าหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองอ่าสองครั้งนะครับ เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด เก้าบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ดนะครับผลบวกสูตรที่สอง เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบแปดอ่าในตัวแรกเป็นเลขแปดชนกันเลยนะครับ จากนั้นแปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้านะครับเก้าบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบ อืมได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองนะครับสองบวกหนึ่งคงที่ได้ สาม สามบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับ ห้านะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าอ่ะเราได้หลักหน่วยมาสองสูตรแล้วครับ ศูนย์มีหนึ่งสูตรนะครับสองมีสองสูตร หนึ่งมีสองสูตร อ่ะหนึ่งสองนะครับสามมีสองสูตร สี่มีหนึ่งสูตร ห้ามีหนึ่งสูตร หกมีหนึ่งสูตร เจ็ดไม่มีนะครับ แปดมีสองสูตร เก้ามีสองสูตรอ่ะ หลักหน่วยล่างนะครับชนห้าตัวนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะ อ่า หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยอ่าชนห้าตัวนะครับนะทีนี้ผมก็จะตัดสินกันอยู่ที่หลักสิบนะครับ หลักสิบผมเลือกสี่หกเจ็ดสามห้านะครับอ่าสี่หกเจ็ดสามห้า ก็จับชุดสองตัวล่างตรงได้เลยนะครับนะก็จะมี อ่า สี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่ง สี่สองนะครับอ่าสี่สาม สี่แปดแล้วก็สี่เก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปดแล้วก็หกเก้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามหนึ่งนะครับ สามสอง สามสาม สามแปด สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับห้าแปดและก็ ห้าเก้าอ่ะก็เป็น ข้อมูลนะครับสองตัวล่างชุดเต็มนะครับในงวดนี้ให้เพื่อนๆนะครับได้ นำเอาข้อมูลนะไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันดูนะครับอ่ะถ้าถูกใจก็ลองนำไปตัด ข้อมูลนะครับให้เหลือน้อยชุดลงนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองก่อนนะ ก็จะเหลือแค่การสรุปนะครับใน ข้อมูลสองตัวล่างแล้วก็สองตัวบนนะครับในชุดนี้กันนะครับในในงวดนี้กันนะก็เอาข้อมูลชุดเต็มนะครับไปวิเคราะห์พิจารณากันดูด้วยตัวของเพื่อนๆกันเองก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็จบข้อมูลสองตัวล่างนะครับชุดเต็มนะครับให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันเป็นการเบื้องต้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ